Get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคย กับ ไอ ดี Server สามร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ขออนุญาตเปิดมาในส่วนของโบนัสเติมเงินหน่อยละกันนะครับผมเพื่อที่ดูว่า ไอ ดี ผมเนี่ยเป็นสายฟรีจริงๆไม่มีการเติมเงินนะครับ เนื่องจากประวัติการเติมเงินเนี่ยเป็นศูนย์นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นก็มาอัปเดตพลังกันหน่อยละกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้อัพพลังขึ้นมาที่ สิบล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นนะครับ ก็เป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม ตามมาติดๆนะครับผมด้วยอันดับที่สองนะครับก็จะเป็นคุณเกตไฮนะครับ พลังของเขาก็อยู่ที่ สิบ ล้านนะครับผม ส่วนอันดับที่สามนะครับก็จะเป็นคุณจีนอตแม็กพาวเวอร์นะครับ ตอนนี้พลังของเขาก็อยู่ที่ เก้าล้านสามแสนสองหมื่นนะครับผม ในส่วนของอันดับผ่านด่านเนี่ยก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ ผมก็ยังคงเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับผม ถัดมาในส่วนของตัวละครสุดแกร่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยด้วงผมก็ล่วงลงมาอยู่ในอันดับที่สองนะครับผมพลังก็อยู่ที่สองล้านห้าแสนห้าหมื่นนะครับผมส่วนอันดับที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวทัศมกิของคุณเกตไฮเอ็กนั่นเองนะครับพลังของเขาก็อยู่ที่สองล้านหกแสนหกหมื่นนะครับผมซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับผมห่างกับผมไปประมาณแสนหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มอุปกรณ์นะครับผมที่ผมมาเก็บสะสมไว้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์กิลสีส้มหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นการ์ด buff สีส้มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ลูกลานสีส้มอีกสองชิ้นนะครับผมก็ขอเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวการ์ด buff แล้วกันนะครับผม โอ้โหได้มาเป็นระดับมังกรนะครับผมการ์ด buff ขั้นมังกรก็ขอให้เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็แล้วกันนะครับผม โอ้โหได้มาเป็นป้องกันนะครับผมชิ้นแรกก็เกลือแล้วนะครับผมโอ้โห ถัดมานะครับผมก็ไปต่อกันที่อุปกรณ์ลูกลานสีส้มแล้วกันนะครับผม ได้มาเป็นเสื้อแฟตนะครับก็ขอให้ได้เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ไม่ก็โจมตีกับความไวนะครับผม โอ้โหได้มาเป็น เอช พี สองแถวนะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับผม อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อือเป็นหมวกมือปืนนะครับผม โอ้โห ชิ้นนี้ก็ เอช พี กับป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะครับ มาต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์กิวสีส้มนั่นเองนะครับก็ขอให้ได้เป็น เซตสูตรแล้วกันนะครับผม ได้มาเป็นเสื้อป่าเถื่อนนะครับก็ขอให้เป็นโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์ไม่ก็ เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับผม ได้มาเป็นโจมตีกับป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โห อาจจะพอใช้ได้อยู่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาไต่อันดับ พี วี พี ก็แล้วกันนะครับผมก็จะมาไต่ห้าอันดับนะครับผมตั้งแต่อันดับที่ห้า สี่ สาม สอง แล้วก็อันดับที่หนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะชนะใครได้สักคนหรือเปล่านะครับผมมาดูทีมที่ผมจัดนะครับผมแถวหน้านะครับผมก็จะเอาเป็นตัวยุง เกโรเกโรแล้วก็ตัวแทงท็อปไว้นะครับผมส่วนแถวหลังนะครับก็จะมีตัวด้วงราชาทะเลลึกแล้วก็เป็นตัวราชาน่านฟ้านั่นเองส่วนความไวที่ผมเรียงไว้นะครับผมก็จะให้ตัวยุงเนี่ยออกเป็นตัวแรกนะครับถัดมาก็จะเป็นตัวแทงท็อปนะครับผมเกโรเกโรนะครับตัวที่สี่ที่จริงผมกะจะเอาเป็นตัวราชาหรือไม่ก็ด้วงนะครับที่ออก skill ถัดมานะครับผมแต่เนื่องด้วยการเรียงความไวเนี่ยมันเรียงไม่ได้นะครับผมว่าผมยังไม่สามารถที่จะปลดล็อกแผ่นภาพไซตามะในส่วนของความไวของสายต่อสู้ได้ตอนนี้ก็จะเป็นความไวประมาณนี้ไปก่อนนะครับก็จะเป็นตัวราชาน่านฟ้าเนี่ยที่ออกลำดับที่สี่นะครับผมส่วนราชาทะเลลึกก็จะออกเป็นลำดับที่ห้านะครับผมแล้วก็ด้วงจะออกเป็นสุดท้ายนะครับ ก็ไปท้าสู้คนแรกเลยกันนะครับผมก็จะเป็นคุณจีนอตแม็กพาวเวอร์นั่นเองนะครับผมก็รอบนี้ก็น่าจะแพ้นะครับผมเพราะว่าไม่มีการแจ้งเตือนขึ้นด้านบนนะครับผมยุงผมได้ ulti เปิดไปก่อนนะครับสองล้านแปดแสนนะครับดวงเขาก็ยังไม่ตายนะครับผมตามด้วยแทงท็อปไถไปอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนครับเกโลเกโลก็ ulti ตามนะครับผมหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับ ฝั่งเขาเกโลเกโล ulti คืนมาบ้างนะครับ เก้าแสนห้านะครับผม ตามด้วยตัวจีนอสนะครับที่มี buff กระหน่ำนะครับผม ulti มาใน turn แรก แปดล้านสองแสนนะครับโอ้โหราชาน่านฟ้าผมตายไปก่อนครับโอ้โหยุงเขา ulti ใส่ตัวราชาทะเลลึกมานะครับเกือบตายนะครับผม เข้าสู่ turn ที่สองนะครับยุงผมก็ได้ ulti เปิดไปก่อนนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนนะครับผม ตามด้วยตัวแทงท็อปนะครับ ulti ไถไปนะครับ แล้วก็ยุงผมไล่โจมตีราชาน่านฟ้าเขาก็ตายไปก่อนนะครับผม ยุงผมไล่โจมตีนะครับผมเกโลเกโลสองรอบนะครับโอ้โห แต่เกโลเกโลเขาก็ยังไม่ตายนะครับผมได้ ulti สวนมานะครับผม ยุงเขาไล่โจมตีตัวราชาผมมานะครับผมเกือบตายแล้วนะครับ จีนอสเขา ulti มารอบนี้นะครับผม หกล้านเจ็ดแสนนะครับโอ้โหราชาทะเลลึกเนี่ยเกือบตายนะครับแล้วก็ยุงเขาไล่โจมตีตัวยุงผมตายไปก่อนนะครับผม น่าจะเป็นจังหวะพลิกเกมนะครับถ้ายุงฝั่งไหนเนี่ยตายก่อนโอกาสแพ้เนี่ยสูงมากๆนะครับผม โอ้โหยุงเขาไล่โจมตีเรื่อยๆนะครับทีมผมตอนนี้เหลือแค่ตัวแทงท็อปกับตัวด้วงเท่านั้นนะครับผม จีนอส ulti มารอบนี้นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนนะครับผมโอ้โหยุงไล่โจมตีแทงท็อปผมมาอีกนะครับตายไปก่อนนะครับผมตามด้วยยุง ulti ปิดฉากนะครับสามล้านกว่าๆนะครับโอ้โหก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะเขาได้นะครับผม คนถัดมานะครับก็เป็นลำดับที่สี่นะครับผมชื่อคุณกอสซี่นั่นเองนะครับ ฝั่งเขาได้เปิดมาก่อนนะครับผมโดยตัวแทงท็อปนะครับ ulti ไถมาก่อน ตามด้วยยุงนะครับผม ulti ใส่ตัวราชาน่านฟ้าโอ้โหยุงเขาแรงมากนะครับสี่ล้านกว่าๆนะครับผมทัศมกิ ulti ตามต่อมานะครับผมสองล้านเจ็ดแสนนะครับ เกโลเกโลไม่มีลูกไฟนะครับผม ยุงผมได้ ulti สวนนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับ แทงท็อปเขาก็ตายไปก่อนนะครับผม แทงท็อปก็ไถสวนไปนะครับ ตามด้วยตัวเกโลเกโลนะครับผม ulti ไปอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับผม ยุงเขาได้ ulti เปิดมาก่อนนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับ โอ้โห ตัวเกโลเกโลผมเกือบตายนะครับผม ทัศมากิ ulti ตามลงมานะครับ อยู่ที่สามล้านเจ็ดแสนนะครับ ยุงไล่โจมตีเกโลเกโล โอ้โห เกือบตายครับผม แล้วก็ซูเปอร์ดักชาย ulti มานะครับ โอ้โห ยุงเขาไล่โจมตีเกโลเกโลผมตายไปก่อนแล้วนะครับ ยุงไล่โจมตีมาอีกนะครับผม โอ้โห ยุงผมได้ ulti รอบนี้สองล้านสองแสนนะครับ เกโลเกโลเขาไม่ตายนะครับผม ตามด้วยตัวแทงท็อปไถไปนะครับ ยุงไล่โจมตีซุปเปอร์ดักชายนะครับ ติดไม่ย่อท้อนะครับผม ยุงไล่โจมตีทัตสึมากิ โอ้โห ยังไม่ตายนะครับ โอ้โห แทงท็อปผมน่าจะตาย เกือบตายนะครับผม โดนยุงไล่โจมตีนะครับ เข้าสู่ turn ที่สามนะครับ ยุงเข้า ulti มาหนึ่งล้านแปดแสนนะครับผม ตามด้วยตัวทัตสึมากินะครับ ulti ตามลงมา โอ้โห สามล้านสามนะครับ ยุงเขาไล่โจมตีราชาผมมาเกือบตายนะครับผม โอ้โห โอ้โห ดวงผมโดน ไล่โจมตียับยับนะครับผม ยุงเขาไล่โจมตีมาสองรอบนะครับ ยุงผมเรียบร้อยครับผมตายไปก่อนนะครับ ราชาทะเลลึกผมได้ ulti นะครับหนึ่งล้านเก้าแสนด้วงเขาไม่ตายนะครับผมโดนสะท้อนตายเองนะครับ ยุงเขาก็ไล่โจมตีมาอีกนะครับผม เกือบตายนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ turn ที่สี่เป็นยุงที่ ulti โอ้โห ยังไม่ตายนะครับผม แล้วก็เป็นตัวซูเปอร์ดักชายนะครับผมที่ ulti ปิดฉากไปนะครับ ก็ท้าสู้ไปสองคนแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้จริงๆนะครับผม ถัดมาคนที่สามนะครับผมก็จะเป็นคุณ เค ซี เอ็น นั่นเองนะครับ โอ้โห ตัวโบลอสเขาได้เตะมาก่อนนะครับผม โอ้โห ยุงผมยืนผิดตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ โดนเตะล่วงไปก่อนนะครับ โอ้โห สี่ล้านกว่านะครับผม ฟินิกแมนเขา ulti มานะครับผม ล้วงแถวหลังนะครับ เจ็ดแสนกว่าๆนะครับ ราชาทะเลลึกผมได้ ulti สวนนะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับผม แต่ก็แทบเลือดแทบไม่ลดนะครับ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับผม โบลอสเขาก็ ulti มานะครับ โอ้โห สามล้านเก้าแสนนะครับ โอ้โห แรงจัดนะครับ ฟินิกแมน ulti มา turn ที่สอง เก้าแสนเก้านะครับผมยุงไล่โจมตีมาอีกนะครับ โอ้โหยุงก็ไล่โจมตีเรื่อยๆนะครับ ราชาทะเลลึก โอ้โหสี่ล้านสี่นะครับโอ้แต่ด้วงเขาไม่ตายนะครับผม turn ที่สามนะครับโอ้โหโปลอส ulti มารอบนี้ สี่ล้านสองแสนนะครับโอ้โหยุง ulti ตามนะครับหนึ่งล้านสองแสนราชาทะเลลึกเนี่ยเกือบตายนะครับผม ฟินิกแมน ulti ตามมานะครับราชาผมตายไปก่อนแล้วโดนยุงไล่โจมตีซ้อนนะครับผม โอเคสึ ulti ตามมาอยู่ที่สี่แสนกว่ายุงไล่โจมตีอีกเจ็ดแสนนะครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับผมไม่ไหวครับ ก็เป็นตัวด้วงเขาที่ต่อยธรรมดาปิดฉากไปนะครับผม อันดับที่สองนะครับก็ท้าสู้คุณมิสเตอร์แสนชัยนะครับผมโอ้โหไม่สามารถที่จะชนะใครได้จริงๆนะครับผมวันนี้ ยุง ulti ไปก่อนสองล้านสามแสนนะครับ ตามด้วยตัวแทงท็อปนะครับผม เกโลเกโลก็ ulti ตามนะครับ สองล้านหนึ่งแสนนะครับผม turn เข้าบ้างนะครับกาโล ulti เปิดมาอยู่ที่สามล้านนะครับผม โอ้โห ตามด้วยตัวจีนอสนะครับ โอ้โหแปดล้านนะครับผม แรงจัดนะครับโอ้โห เกโลเกโลผมโอ้โหเรียบร้อยครับผมตายไปก่อนแล้วนะครับ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับยุงผม ulti สามล้านหนึ่งแสนนะครับผมกาโร่เขาตายไปก่อนนะครับ อืมยุงไล่โจมตีไปนะครับผม จีนอสเขาก็ ulti สวนขึ้นมานะครับ สามล้านสองแสนนะครับผมยุงไล่โจมตีตัวแทงท็อปผมมานะครับ แล้วก็เป็นยุงที่ ulti ใส่ตัวราชานะครับผมหนึ่งล้านสองแสนนะครับ โอ้โหโบลอสเข้าได้ ulti แล้วครับรอบนี้ยุงผมเรียบร้อยครับผมสองล้านสี่แสนครับยืนไม่ไหวจริงๆนะครับผม turn ที่สามนะครับผมโอ้โหแทงท็อปโดนเผาไหม้ตายไปก่อนนะครับไม่ทันได้ ulti นะครับ โอ้โหพี่ จีนอสเขาแบบแรงมากนะครับผม อืมยุง ulti มารอบนี้หนึ่งล้านสองแสนนะครับ แล้วก็โบลอส เตะด้วงผมมาสองล้านนะครับผมยุงไล่โจมตีตามนะครับผมโอ้โห ราชาทะเลลึกได้ ulti สวนนะครับสองล้านสามแสนกิโลกิโลตายไปก่อนนะครับโอ้โห ด้วงผมโดนเผาไหม้ตายไปกันสักก่อนนะครับผม อื ไม่ไหวจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมขอโยกตำแหน่งนิดนึงแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าตัวยุงผมเนี่ยจะยืนผิดตำแหน่งนะครับผมเพราะว่าโดนโบลอสสองทีมเลยนะครับผมเตะตายนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็จะท้าสู้อันดับที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นคุณไซเบอร์นั่นเองนะครับผมโอ้โหวันนี้ไม่สามารถที่จะเอาชนะใครได้สักคนหนึ่งนะครับ ยุง ulti โอ้โหห้าล้าน แรงเกินนะครับผมโอ้โห ยุงผมได้ ulti คืนบ้างนะครับสามล้านสองแสนนะครับผมเกโลเกโลก็ ulti ตามนะครับ แทงท็อป ulti ไถไปนะครับผม จีนอสเขา ulti มารอบนี้โอ้โห โอ้โหยุง ulti มารอบนี้โอ้โห กิโลกิโลผมไปแล้วนะครับผมตอนนี้ทีมผมเหลือแค่ตัวยุงกับตัวแทงท็อปเท่านั้นนะครับ ก็ยังไงก็คงไม่ไหวหรอกนะครับผม จีนอสเขา ulti มารอบนี้นะครับ โอ้โหสามล้านสองแสนนะครับโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะครับตัวยุงผม <laughs> ก็ได้แพ้ไปนะครับผม โอ้โหเท่ากับว่าวันนี้นะครับผมผมมาท้าสู้ห้าคนนะครับผมไม่สามารถที่จะเอาชนะใครได้เลยแม้แต่คนเดียวนะครับผมโอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ถึงจะไม่ชนะก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวก็ค่อยๆอัพทีมขึ้นไปแล้วกันนะครับผม ในอนาคตถ้าได้ตัวใหม่ๆเข้ามานะครับอย่างต้นเดือนหน้านะครับผมที่ผมจะสุ่มตัวหมาเฝ้าบ้านแมนเข้ามานะครับก็อาจจะพอสู้คนอื่นได้ก็เป็นได้นะครับผมในส่วนวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมก่อนจากกันไปผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ